พี่เราอยู่ red zone ไว้
เราต้องยืนใน red zone ไว้ได้พี่
ถูก
เพื่ออะไรวะ
นี่ต้องมีพี่กล้าเป็น IGL อีกคนหนึ่งนะ
IGL ที่
เราอยู่ใน red zone ไว้
ไม่ได้ทำให้ชัยชนะได้มาง่ายๆ
ถูกต้อง
มันจะต้องมี story
เฮ้ยคุณกิต มันยิงคุณกิตได้นะคุณกิต
เพราะถ้าเกิดมันไม่ง่ายถ้าเกิดว่ามันง่ายมันก็จะไม่มีเรื่องราวไงใช่ป่ะ
ถูก
ก็เราอยู่ใน red zone ไว้3 คนเลย
เราต้อง
เราก็ตายกันตรงนี้แหละ
ทำให้มันมีแบบว่าไม่ตาย
ดูดิ ดูมองออกไปดิโหสวยจัดอะ
โอ้ยกูโดน
เฮ้ย เฮียแล้วนะเฮ้ย
พี่ชายผมว่าไอ้อยู่ตรงนี้ผมไม่รู้
กูโดน
ผมถ้าตามมาตายกินเกม
ไอ้ยี่แม่ง เสียงกับจรวดลงหัว
ดูดิสวยป่ะ
โอ้ย ไอ้อันนี้ไม่ใช่ red zone มันมองท่าไอ้
ปรับศูนย์จูนซะเรียบร้อยกูว่าแล้วทำไมลูกแรกมันเฉียดเฉียดไอ้เหี้ยแล้วแม่งยิงมาพร้อม
โอ้เหลือ
red zone แม่ง500 คิวจังวะ
เออใครจะไปคิดวะ
มีกินได้ด้วย
ไอ้อย่างโยนเลยแต่ละคนน่ะ
มัน 500 คิวจังวะ